Miss Grand Thailand
แล้วก็คิดว่าที่นี่เนี่ยเหมาะกับเรามากที่สุด ไม่ได้หมายความว่าก่อนหน้านี้ที่หนูเรียนมาไม่ดีนะคะแต่หมายถึงว่าเหมาะอะไรเงี้ยค่ะว่าที่นี่อาจจะเหมาะกับเรามากที่สุดแล้วก็เรื่องของความสะดวกด้วยในการทำงานของเราแล้วเราก็มองว่ามันแบบมันสามารถไปด้วยกันได้
สวัสดีค่ะ อิงฟ้า วราหะ Miss Grand Thailand 2022 นะคะ ก็อยากจะชวนเพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ มาสมัครเรียนที่นี่กันเยอะๆ เลยนะคะ SPU ศรีปทุมค่ะ รับรองว่าสนุกนะคะ แล้วก็เป็นมหาลัยที่มีคุณภาพแน่นอนค่ะ